ซัมซุงประกันชีวิตขอแนะนำแบบประกันที่ตอบโจทย์ทุกการวางแผนชีวิต อาทิเช่น เงินทุนเพื่อการศึกษา เงินใช้ในยามเกษียณ และเงินมรดกกับแบบประกันซัมซุงแปดแปดแปด ช่วยสร้างรายได้แบบ Passive Income ไม่ว่าจะเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวกรณีเสียชีวิต การวางแผนการออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนที่การันตีและคุ้มค่า การวางแผนรายได้ให้บุตรรับเงินทุกปีตั้งแต่เด็กไปจนถึงบั้นปลายของชีวิต การวางแผนเกษียณอายุเพื่อไม่ให้เป็นภาระตนเองและครอบครัว ได้รับเงินก้อนเล็กในระยะยาว และได้รับเงินก้อนใหญ่ในยามแก่ชรา อีกทั้งยังสามารถวางแผนลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ มาดูรายละเอียดผลประโยชน์ของแบบประกัน ซัมซุงแปดแปดแปด กันครับว่าเป็นอย่างไร เริ่มต้นเก็บออม ผู้เอาประกันภัยชำระเบี้ยประกันภัยปีละเท่าๆกันจำนวน แปด ปี เมื่อเริ่มต้นสัญญาจะได้รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย โดยในทุกๆสิ้นปีกรมธรรม์จะได้รับความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นอีกปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสิ้นปีกรมธรรม์ที่ แปด สูงสุดถึง แปดร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และให้ความคุ้มครองยาวนานไปจนถึงอายุครบ แปดสิบแปด ปี อีกทั้งหากกรณีเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มเติมอีกหนึ่งเท่าของความคุ้มครองในปีนั้น รวมรับความคุ้มครองตลอดสัญญาสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ในระหว่างสัญญาผู้เอาประกันจะได้รับเงินคืนระหว่างสัญญาอีกปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่ง ไปจนถึงสิ้นปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันอายุครบ แปดสิบเจ็ด ปี นอกจากนี้ ณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่เก้าผู้เอาประกันภัยจะได้รับเงินคืนเพิ่มพิเศษอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และรับเงินคืนเพิ่มพิเศษอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ สิบแปด อีกก้อนหนึ่ง และเมื่ออายุครบ แปดสิบแปด ปี จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาอีก แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยครับ สำหรับเงื่อนไขการพิจารณารับประกันแบบประกัน ซัมซุงแปดแปดแปด อายุรับประกันภัยเริ่มตั้งแต่อายุ หนึ่ง วันจนถึง เจ็ดสิบ ปี เงินเอาประกันภัยขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท โดยจำนวนเงินเอาประกันภัยสูงสุดที่ซื้อได้ จะแบ่งตามช่วงอายุดังนี้ครับ อายุ หนึ่ง วันถึง ห้า ปี ซื้อได้สูงสุด ห้าแสน บาท อายุ หกถึงสิบห้า ปี ซื้อได้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาท และอายุ สิบหกถึงเจ็ดสิบ ปี ซื้อได้สูงสุด สาม ล้านบาท การตรวจสุขภาพเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของบริษัท สามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมแนบได้ทุกแบบยกเว้นสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มอุบัติเหตุ สามารถเลือกชำระเบี้ยประกันเป็นแบบรายปี ราย หก เดือน ราย สาม เดือน หรือรายเดือนก็ได้ครับ ทั้งนี้สำหรับเบี้ยประกันภัยส่วนความคุ้มครองชีวิต ยังสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึงปีละ หนึ่งแสน บาท ตามหลักเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนดครับ สรุปผลประโยชน์ที่ได้รับจากแบบประกัน ซัมซุงแปดแปดแปด หนึ่ง รับเงินคืน แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่ง สองมีเงินคืนเพิ่มพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ เก้า และสิ้นปีกรมธรรม์ที่ สิบแปด สาม รับเงินคืนก้อนโต แปด ร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบกำหนดสัญญา สี่ ผลประโยชน์ทางภาษี เบี้ยประกันภัยส่วนความคุ้มครองชีวิต สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึง แปด ปี และผลตอบแทนที่ได้รับตลอดสัญญาไม่ต้องเสียภาษีความคุ้มครองชีวิตสูงสุด
Wow.
แปดร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ และสูงสุด หนึ่งพันหกร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หก จำนวนเงินเอาประกันภัยเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่น บาท เจ็ด แนบสัญญาเพิ่มเติมแบบอื่นๆได้ เสริมความมั่นคงให้ชีวิตได้รอบด้าน สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท ซัมซุงประกันชีวิต ทางเลือกที่ smart ให้ชีวิตคุณ smooth